เวลามาอยู่เมืองนอกนะครับบางคนอาจจะรู้สึกเหงาเหงาเว้เพราะว่าอยู่ไกลทั้งบ้านไกลทั้งเพื่อนไกลทั้งครอบครัวใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในคลิปนี้พี่จะมาให้ทิปในการเข้าสังคมกันครับ กฎข้อที่หนึ่งของการหาเพื่อนนะครับคือด้านได้อายอดพีทบอกเลยว่าทุกคนนะเขาก็มีความอายเป็นเหมือนกันไม่ใช่เราคนเดียวนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยจะมี courage ในการที่จะเข้าไป say hello ก่อนนะครับอย่างเช่นตัวอย่างของพีชนะพีชจะเข้าไปบอกว่า I like your dress, I like your hair, I like your outfit, what are you doing here today? และพวกนี้นะครับมันก็จะพัฒนาไปสู่ friendship ได้เลยครับ กฎข้อที่ สอง ของการหาเพื่อนนะครับคืออย่านั่งจุ้มปูอยู่คนเดียวในห้องนะฮะเพราะมันอ่ะจะทำให้เราไม่ได้เจอใครเลย อย่างส่วนตัวพีทนะพีทขอแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปเข้าชมรมมหาวิทยาลัยหรืออะไรก็ได้นะครับที่ทำให้เราเนี่ยไปเจอคนที่มีความชอบคล้ายๆพวกเรา อย่างเช่นพีทพีทก็เข้าไปอยู่ในสังคม marketing หรือว่า drama club นะฮะซึ่งมันจะทำให้เราอะคลิกกับเพื่อนๆได้ง่ายมาก สำหรับใครนะครับที่เป็น introvert ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเพื่อนๆของพี่หลายๆคนนะเขาก็เป็น introvert นะแล้วเขาก็hang out กันไปเที่ยวกันแล้วก็มีความสุขได้นะครับพี่ก็เลยจะบอกว่ามันมีสังคมสำหรับทุกคนทุกที่เลยนะครับแต่ว่าก้าวแรกเนี่ยอาจจะยากนิดนึงในการที่เราจะเริ่ม แต่ว่า long run อ่ะมันคุ้มมากๆเลยครับในการที่เราจะมีสังคมในต่างบ้านต่างเมืองนะฮะ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการมาเรียนเมืองนอกหรือว่ามาเรียนอังกฤษเนี่ยก็ ดี เอ็ม มาหาพวกเราได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย